เช้าค่ะสวัสดีตอนเช้า กำลังออกไปข้างนอกนะคะ วันนี้ลมนะคะ อากาศดีนะคะ วันนี้6 องศา แต่มีลมค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนสาวไปตรวจเต้านมนะคะ ตรวจมะเร็งเต้านมค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ในเมืองค่ะ หยุดค่ะมาเดินในเมืองกันค่ะ กับเพื่อนสาว คนก็เดินเยอะเยอะค่ะ วันอะไรนะพี่
วัน Rosenmontag
เออ
Umzug อะ คล้ายๆอย่างนั้นเลย
เออเออเอาร้านนี้เจ๊งไปแล้ว ร้านรองเท้าเด็กที่ว่าตัด ผู้ใหญ่แล้วเนี่ย คนเดินเยอะอยู่นะ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเดินเที่ยวในเมืองกันค่ะ วันหยุด วันหยุดอะไรนะจันทร์เนาะ ปกติพี่ก็ทำงานวันจันทร์นั่นแหละ
ใช่ วันนี้วันพุธ
แต่รัฐหยุดวันพฤหัสพี่เขาก็หยุดวันพฤหัส ก็ได้มาเดินกัน เดินกันเดินกันในเมือง หนาวอยู่นะอากาศนะ พ่อลูกคู่สามคนนี่ใส่เสื้อเหมือนกันเลย ร้านนี้ก็ปิด ลด 30% ร้านสปอร์ต เดินในเมืองช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
เจ้าก็เดินทะลุนั่นเลย ตรงไอ้
เดินไม่เป็นแล้ว จะไปขึ้นรถตรงนี้แล้ว
มันก็ต้องขึ้นตรงนู้นจะขึ้นตรงไหน ต้องไปขึ้นไอ้ ตรงธนาคาร
พี่ก็จะเดินขึ้นไปหาน้องวีนา
เจ้า นี่เขาจะบอกให้เจ้าเดิน
ไหนรัดเดินไปตรงไหน
เดี๋ยวนี่เข้านี่เลย ลงไปเลย
เหรอ
เออจะอ้อมทำไมตรงนี้เขาไปลงตรงนั้นเลย
ไหนรัดลงตรงไหน
เนี่ยก็ไปส่งนี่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 
แล้วพี่จะเดินไปส่ง ไปทางเดียวกันเลย
บอกว่าร้านมีนาอยู่นี่
ร้านวีนาอยู่ข้างบน
นี่เขาจะให้เจ้าเดินนี่ตรงสปอร์ตลงไปเนี่ย ตรงเลย
ตอนเนี้ยทะลุตรงเนี้ย
เออก็ถึงแล้ว
ตรงป่าหญ้าเนี่ย
เออ
อุ้ยหมาอะไรตัวเล็กจัง ดูแต่มันโตไม่เป็นนะพี่
เออ
มันจะอยู่อย่างนี้ไปตลอดเลย ดีฝนไม่ตก อันนี้ก็ร้านไอศครีมเนี่ยพี่
เออร้านไอศกรีมกับร้าน
แล้ววันหลังเรามานั่ง ร้านนี้ไม่น่านั่งหรอก
ไม่น่า
มีแต่พวกแขกๆ ร้านที่เราผ่านเมื่อกี้น่านั่ง
นั่น
ค่ะวันนี้ ทุนแรงได้นะคะในรถเก๋ง รถเก๋งคันเท่าไหร่นะพี่ เออ รถเก๋งคันละ999 <laughs> ใช้กี่ปีแล้วไม่รู้ นี่ก็อำเภอค่ะ อำเภอที่แต่งงาน เราก็นัดเจอกันที่หน้าอำเภอ สาวนวด เวลาไม่มีงานก็มาเดินเที่ยวเตะๆ เวลามีงานก็ไปทำงานนวดอิสระเสรี ตรงข้างหน้าก็เป็นธนาคารนะคะ แถวนี้มีเห็ดออกด้วยนะเวลาหน้าเห็ดออก เนี่ยมันจะเป็นเห็ด แคปปิยอง เดินเที่ยวในเมืองได้ของเยอะแยะเลย ตอนแรกกะจะไปดอร์ทมุนด์กัน แล้วทีนี้รถใต้ดินไม่วิ่งเขาสไตล์กัน ก็เลยมาเดินใน Lünen ก็ได้จ่ายเยอะเหมือนเดิม
จ่ายเงินก่อน
ฮะ
เรามาจ่ายเงิน
เออวันจ่าย วันหาหลายวันแต่วันจ่ายวันเดียวหมด หาหลายวันจ่ายวันเดียวหมดเลย <laughs> ใช่ไหม เอ้า แล้วพี่จะมาทันไหม ไม่ใช่พี่จะกลับมานวดทันไหม ตอนนี้มันบ่ายโมง เนี่ยค่ะถึงป้ายรถเมล์แล้ว เราจะขึ้นรถเมล์กลับบ้าน
ไปนั่งกินขนมกัน
แยกกัน